โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวลาทุ่มครึ่งแล้วเนาะ งั้นเราขอทำการกด Enter เพื่อเริ่มเกมกันเลย น้องมะเขือจะปรับขออนุญาตปรับแต่งนะฮะ กราฟิกเป็น ปรับอัตโนมัติหรือกันเนาะ เพราะว่ามันจะได้ ปรับตั้งค่า ให้ตรงกับเครื่องหรือกัน มันจะได้ไม่แหลกหรือว่าไม่กระตุกจนเกินไปโอเคไหมแชร์แล้วนะครับขอบคุณนะฮะคุณรัตยาสวัสดีคุณ โอเค ถ้าเกิดทุกคนถ้าเกิดทุกคนพร้อมกันแล้วนะฮะ พร้อมกันหรือยังทุกคน บอกน้องมะเขือด้วยนะฮะว่าพร้อมกันหรือยัง ถ้าเกิดพร้อมแล้วมะเขือจะทำการกดเริ่มเกมให้เนาะ หรือถ้าเสียงดังไปหรือว่าเบาไปก็บอกน้องมะเขือได้นะฮะ เสียงไมค์กับเสียงเพลงนะฮะ <coughs> วันนี้ทำไมเล่นภาคนี้เหรอครับ เพราะว่าเราต้องการจะเล่นให้ต่อเนื่องกันนะฮะ เหมือนให้เล่นถึงต้นกำเนิดมันก่อนเนาะ เราจะเล่นต้นกำเนิดก่อน ถึงจะเล่นภาค2ได้ เราจะได้รู้ความเป็นมาของมันว่า เพราะ อะไรตัวละครตัวนี้ถึงมาอยู่ณจุดนี้ได้ โอเค แนะนำนะฮะว่าให้ทุกคนใส่หูฟังพร้อมกับน้องมะเขือนะฮะหรือยัง
ที่รัก ตื่นได้แล้วค่ะ
อืม
สายแล้วนะคะที่รัก ต้องตื่นได้แล้วนะ
โอเคโอเค
เดี๋ยวลุกแล้ว
เดี๋ยวลุกแล้ว เจน
เปิดมาด้วยเสียงธีมที่แบบ
สงสัยเมื่อคืน จะหนักไปหน่อย
every bomb มาก สงสัยจะนอนดึกไปหน่อย โอเค เราตื่นมาในที่ที่ไหนเอ่ย
เอ้า ที่นี่มันที่ไหนวะ
นั่นน่ะสิ <laughs> พูดเหมือนกันเลย ก็น่าจะในห้องห้องหนึ่งแหละเนาะ เนื้อเรื่องเล่นเนื้อเรื่องผีโคตรน่ากลัวใช่ อันนี้นะฮะ เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เราอยู่ที่ไหนทุกคน เขาบอกว่า นี้เราน่าจะรู้แล้วเนอะ เปิดสมุดบันทึกก็คือกดแท็บนะฮะ ไปกันเลย กด C เพื่อกดย่อนะฮะ เราต้องทำการย่อและเก็บไฟฉายด้วย เรียบร้อย ไปกันเถอะ ไปกันเถอะ ไม่ทันแล้วแหละ เกมบอกช้าเกินไปแล้วอ่ะ น้องเปิดไฟฉายแล้วเรียบร้อยอ่ะ <coughs> ต้องไอตามไหม <laughs> ในบ้านตีม ไม่ใช่บ้านตีมแล้วมั้ง บ้านตีมไม่ใช่อย่างนี้แล้วนะ โอ้แต่ว่าเขาทำเหมือนเนาะ ตืดตืดตืดนะโมตาสะ เย็บ ปิดประตูให้ด้วยนะฮะ เป็นคนที่มารยาทดี เอ้า อย่าทำแบบนี้สิ นี่แน่ปิดเลย อยู่ทำไมก่อน โอ้โห เขาบอกว่านักศึกษาสาวชื่อดังนะฮะ หายตัวไปอย่างลึกลับเนอะ อันนี้เป็นข้อมูล ข่าวนะในปี 2539 ใช่ไหม ที่นักศึกษา ในมอชื่อดังนะฮะ หายตัวไปอย่างลึกลับนะฮะ มีต่อหน้า15 มีต่อหน้า มีต่อหน้า15ด้วยเหรอ ทำไมมันกดเลื่อนไม่ได้อะ ช่างมันเถอะ เราเก็บกุญแจเลยหรือกันเนาะ ใช่ มันคือข้อมูลของเบลละมั้ง ทำไมเปิดไม่ได้โถตกใจหมดเลย ปิดประตูให้ด้วย มีมารยาทหน่อย
ฮะ
เฮ้อ
คุณ
ตามหาผู้หญิงนะฮะ เพื่อถามทางนะฮะ จะไปถามทางใครก่อน นั่นมันไม่ใช่คนนะ ผมมีประสบการณ์ ใครดูดควัน อุ๊ย อะไร เอ๊ะ ได้ข่าวว่าน้องมะเขือเล่นมาประมาณ2รอบแล้วเนาะ ทำไมยังตกใจ อาจเป็นเพราะว่าน้องมะเขือใส่หูฟังเนาะ <laughs> เล่นผ่านมาเยอะแต่ส่วนมากตาย แง่ไม่นะ ขยะถูกตกลงมาแค่นี้ก็เอาแหละ เข้าใจเนาะ เดี๋ยวสิ รอด้วย นี่ ฮัลโหลอ้าว
ไปไหนแล้ววะ
นั่นน่ะสิไปไหนแล้ววะ สวัสดี สวัสดีฮะ ไม่ใส่หูฟังก็ตกใจ แง่ ไม่มีของเก็บใช่ไหม เหมือนจะไม่มีของเก็บนะตรงเนี้ย อุ๊ย ปิดให้เลย หยุด <laughs> นี่เปิดไม่ได้นะฮะ ไป เดินต่อไปเรื่อยๆนะฮะ เราไม่เมื่อย เราไม่เหนื่อย ชิป เขาก็ปิดประตูให้ด้วย เฉพาะเจ้าหน้าที่
เจอตัวสักที
อ้อ
คุณครับ
ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยนี่มันบ้าอะไรวะ
โอ๊ย ปิดประตูได้ไหม ปิดประตูไม่ได้ด้วย ปิดประตูไม่ได้ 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 น้องเห็นเลือดแล้วจะอ้วก ไม่นะคุณบูบู มันบอกว่ากลับมาหาฉัน มาแล้วค่ะ คิดถึงเวอร์ แง้วขอบคุณฮะ ไปสิไปที่ไปเลย นั่นแหละ เรียบร้อยนะฮะ ทำไมไม่เห็นเหมือนใน Home Sweet Home Survive เลย แปลตอบ
คุณรีบออกไปจากที่นี่แล้ววะ
ต้องรีบออกไปจากที่นี่แล้วอะ ขอกรรไกรได้ไหม เขาจะมีของให้เก็บไหมอ่ะ ดีนะที่เปิดหูฟังเบานะเนี่ย น้องมะเขือแอบไปหลีหูฟังมาแหละ ทุกคนต้องเข้าใจน้องนะ ใจแทบวาย ใช่ เลือด นี่เนี่ย ครีมปากนกแก้วนะฮะ ลูกแก้วเหรอ อุ้ย ไม่นะ ไม่นะ มันมาแล้ว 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 เสียนพระยังจะมีอารมณ์มา โอ๊ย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 ตีหน้าอะไรเนี่ย อันนี้มันเบลหรือเปล่า อันนี้อะไร ตะปู คนละเกมครับพี่มะเขือ <laughs> แง่ นี่แน่ปิดประตูให้ด้วย เปิดประตูไม่ได้อ่ะ อุ๊ย เฮ้ยยังไม่ได้เปิดประตูเลย ใจเย็นๆดิ เราซ่อนอยู่ในจนจบเกมเลยได้ไหมอ่ะ เฮ้ย ตรงนี้น้องจำได้ นี่แน่ เราจะอยู่ในนี้จนจบเกมเลยนะฮะ ไม่ใช่ ไปต่อเถอะ เดี๋ยวจะไม่จบเกมภายในชั่วโมงครึ่ง ได้หรือเปล่าก่อน ในนี้น่าจะไม่มีอะไรนะฮะ แมว อดเม็ดแรกไม่เป็นไรฮะคุณเบน อุ๊ยวันพรุ่งนี้ยังมีเสมอ เขาปรับใหม่หรือเปล่าอะทำไมน้องรู้สึกไม่คุ้นเลยอะ น้องแบบน้องวิ่งแบบไม่กลัวผีเลยอะทำไมวิ่งแบบไม่กลัวผี ไม่เข้าใจ น้องไม่เข้าใจ มีความแบบ อุ๊ยไอโอ้ ไม่ไหวแล้ว อันนี้เกี่ยวกับการเสกตะปูเข้าท้องเนาะอันนี้น้องขอไม่อ่านหรือกันเนาะเพราะว่าทุกคนก็คงจะรู้แล้วว่าการ คุณใส่มนต์ดำการเสกตะปูเข้าท้องทำยังไง เอาของไปให้อาจารย์ชายนะคะผมเรียบของเชน ไม่มีอะไรหรอกอันเนี้ย เย้ ได้แล้วไปเถอะ ว่าจะซื้อมาเล่น นี่แน่ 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 อย่านะ โอ้มันน่าเกลียดมากเลยเบลทำไมเบลทำอย่างเงี้ย นี่แน่ เคยเห็นไหมทุกคนเปิดไฟไล่ผี นี่แน่ <laughs> ก็คือไม่เกรงกลัวเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวพอเวลาเขาไล่อ่ะ <laughs> เราจะต้องร้องขอชีวิต นี่แน่ เอาแฉลงฟาดเบลสักที ปิดดังขนาดนี้มัน กระทืบ กระทืบหรือพูดอะไรดีอะ กระทืบประตูดีกว่าไหม มา ได้แฉลงมาแล้วงัดไปเลย งัดงัดทั้งงัด ไปงัดทั้งงัด นี่แหละนี่แหละ นี่นี่ เรียบร้อย มีแกร็กไหมคะ <laughs> ไม่ได้นะ <laughs> คนละเกมนะฮะ เบลนิสัยไม่ดีเลยอ้วกไม่ลงอ่างใช่ฮะ อุ๊ย ไม่โอ้ไม่ตกใจหรอก หนูเองค่ะที่อ้วกเมื่อกี้นี้ อุ๊ย นี่ตกใจไหม น้องเนี่ยตกใจเมื่อกี้เนี่ยทำไมหนูมาอยู่ตรงเนี้ย โธ่ บอก นี่นี่ นี่ เป็นการทักทายนะฮะ จะไปไหนอะโหพอจะไปหาก็เดินหนีอะ ใช่ไหมฮะใครเขาจะมาไหว้ธูปอะไรกันตรงนี้อะไหว้ สัมภเวสี เรียบร้อย ขอมาคือขอดูกันนะฮะว่าตรงนี้มี อะไรที่ต้องเก็บอีกไหม ที่จะมีก็คือคุณใส่ฝังรูปสั่งฝังรอยนะฮะอันนี้เกี่ยวกับ วิธีการทำเสน่ห์นะฮะแล้วก็ มีตุ๊กตาให้เราดูนะฮะนี่คือผลงานตัวอย่างนะฮะจากในตัวเกมนะฮะเป็นตุ๊กตา ที่เบลใช้ฝังรูปฝังรอยนั่นเอง โอ้ยอยู่ไหนอยู่ดีอยู่ดีอยู่ดีแล้ว มองไม่เห็นหรอก มองไม่เห็นหรอก ไม่ใช่น้องไม่เคยไม่ได้ทำ ใครจะไปกราบ ไม่กราบ นี่แน่ ไว้ไว้ เอียว ตรงนี้ไม่มีอะไรใช่ไหม ไม่มี ลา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  เอ้า ลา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 ฟิวขาดเหรอ ฟิวขาดต้องไปหาฟิวสินะ เอ้า เออ อยู่ดี ดู ตกใจถึงจะดูหลายครั้งก็ยังตกใจเหมือนเดิมใช่ฮะไหนขอดูหน้าเบลหน่อยได้ไหมโอ้โหไม่เอาขอโทษ เออไม่เอาออกไป เบลมันข้างแล้วพี่มะเขือใช่มันข้างแล้วฮะ ออกไปซะ นี่ไง อุ้ยเขามองด้วยอ่ะ นี่ไง <laughs> บอกน้องมะเขือทีว่าอย่าเล่นแบบนี้ฮะมันจะทำให้เราตายได้ <laughs> โอเค น้องว่าพอจะหลบได้แล้วแหละ แอบดูหน่อยแอบมองเธออยู่นะจ้าแต่เธอไม่รู้บ้างเลย ไหน สามสี่แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่ ไม่เล่นแล้วก็ได้ กดชัตดาวน์เท่ากับจบเกม อย่านะ ถ้าเกิดระบบพาผีเดินมาฝั่งนี้นี่ตลกเลยนะ ตลกแล้วเลยนะ ไม่ ชึบ เดี๋ยวน้องจะดูคร่าวๆแล้วกันนะฮะ เป็นหนังสือ พิมพ์ 30 กันยายนนะฮะ 2539 นั่นเองนะฮะ นักศึกษา <coughs> หายสาบสูญนะฮะ ลือคุณใส่เป็นเหตุ นั่นคือน้องเบลนั่นเองนะฮะ ตึง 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 ไป <laughs> นี่ ตรงนี้มีอะไรไหม ตรงนี้มีอะไรไหม ไม่มี สวดมนต์3พิธี อุ๊ย มันมา ต้องรอใช่ไหม โอ้ย เอาน้ำมนต์สาดหน่อยค่ะ ถ้าสาดได้น้องมะเขือสาดไปแล้ว ไป เดินตามไปเลยทุกคน ที่น้องมะเขือเงียบไม่ได้อะไรทุกคน น้องกลัว <laughs> จะเอ๋ ไม่รู้เบล ทำเป็นไม่รู้ไว้นะเจ้าหนู นี่แน่ นี่ปิดให้ด้วยทุกคน ไปกันเถอะ นี่ไงฟิว เรียบร้อย วิทยาศาสตร์นะฮะ โครงงานวิทยาศาสตร์ โอ้ย ไม่ อะไร ไม่ได้เปิดเลย เบลแกงแล้วหนึ่ง อ๋อเล่นนะฮะ เดี๋ยวจะเล่นต้องแต่ภาค1จนถึงภาค2เลย โอเคไหม กลับมาอะไร ไม่มีใครอยากกลับมาหาเธอหรอกเบล นี่แน่ เอาอีกแล้ว เอาไหวฟาดเบลทีหมันไส้ มันไปแล้วหรือยังอะทุกคน เบลแกงพี่มะเขือ <laughs> ใช่ฮะ ไปแล้ว นั่นแหละ เดินตามเข้าไปนะฮะ เดินตามเข้าไป อย่าให้เขารู้ตัวว่าเราเดินตามเข้ามานะฮะ เราต้องหายไปอย่างนินจานะฮะ เป็นไง เราจะได้เจอผีในระยะแบบระยะประชิดมากๆเลยทุกคน นี่เป็นไงน้องสเต็ปอย่างเท่ วิทยุมีไว้ให้เปิด ตืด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  ตืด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  นี่แน่ ใส่ไปเลย แควกแควกแควก แล้วก็กดไป ที่นี่อันตรายอ่ะ ต้องรีบหาทางออกไป ขอเร็วกว่านี้อุ้ย โอ้โห สะดังเชีย ตะกรุด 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 เร็ว เร็ว
นี่นานไม่ได้แล้ววะ เร็วสิ
เร็ว ยัง
เร็ว
เร็ว อ๋อ ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย วิ อย่านะ อย่า อย่า นี่แน่ มาช่วยด้วย ช่วยด้วย เมื่อกี้น้องไม่ได้ทำอะไรผิดนะ เมื่อกี้น้องไม่ได้ทำอะไรผิด ปิดประตูให้ด้วยได้ไหม อ้าว เบียวแกงแล้วหนึ่ง อ้อ เฮ้อ หนืด ใช่ฮะ หนืด ตืด ฮัลโหล <laughs> ไม่ใช่ติมพูดนะฮะ นี่คือน้องมะเขือพูด
อืม
เฮ้ยติม
นี่ไงบ้านติม
นี่ดิวนะ
จ้ะ
มึงเป็นไงบ้างวะ
ก็สบายดีนะ
เห็นหายหัวไปเลยอะ มึงยังอยู่ดีใช่ไหม
เราทำการเปิดบ้านก่อนนะฮะ
ถ้ามึงยังมีชีวิตอยู่อะอย่าลืมโทรกลับหากูด้วยนะเว้ย
เราจะต้องทำการเปิดบ้านก่อนนะฮะ ก่อนที่ผีจะมาพังประตูเราหมด เฮ้ย คนละเกม <laughs> ขออนุญาต survey สักครู่หนึ่งนะฮะ อุ้ยทำไมเจนสวยจังเลยอะไม่เห็นเหมือนใน Home Sweet Home Survive เลย เดี๋ยวเราจะแปะรูปให้ดูนะฮะ นี่คือรูปเจนใน Home Sweet Home Survive ปุ๊ก และนี่ก็คือรูปเจนที่มีอยู่ในเนื้อเรื่องปุ๊ก <laughs> มันจะต่างกันเหลือเกิน บันทึกประจำวันนะฮะ นี่คือบันทึกที่ทีม ทำบันทึกในโรงพักนะฮะ ใครเปิดเพลงนะ ไดอารี่ของเจนนะฮะ เขาบอกว่าคืนนี้เราฝันประหลาดมากๆเลย แต่ฉันคิดว่ามันคือเรื่องจริงนะบางสิ่งบางคน หรืออะไรก็ตามในความฝันมาไล่ตามเราไม่หยุดเลย แล้วมาติดๆ ดึงเรากระชากเราจนรู้สึกได้ว่ามันเจ็บจริงๆเลย เหมือนสิ่งนั้นเนี่ย อยากได้ตัวเรา อยากได้ชีวิตของเราจริงๆ แต่เราหนีจนมาถึง หนีจนถึงปลายทางเหรอ แล้วเจอแสงสว่างหลังจากนั้นน่ะ ก็ทำอะไรไม่ได้อีกเลย แล้วก็มีข้างหลังแผ่นนะที่เขาเขียนว่าไม่มีอะไรน่าขนลุกเท่านี้อีกแล้ว สิ่งที่เราเห็นมันคืออะไรน่ะ ทุกอย่างมันปกติอยู่ดีอยู่ไหมฮัลโหล ยายเจน พามพามโอเค นี่แน่ เขาให้เราทำอะไรอ่ะอันเนี้ยเราต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ ขอเซอร์งั้นก่อนขึ้นไปข้างบนขอ survey ข้างล่างก่อนเลยกันเนาะ เอ้า โอเค เป็นไงรู้เหมือนแบบ รู้เหมือนอยู่บ้านตัวเองอะว่าจะเป็นกุญแจอยู่ตรงนี้นะฮะ ปาร์ต เจ ทุกคนความจริงคือเจนสวยนะเนี่ย ไม่ธรรมดาเลย และมีกุมารอยู่หนึ่งองค์นะฮะ สวัสดีหน่อยแล้ว สวัสดีฮะ ไปกันเตอะ ตึงตึง ขอแปรงฟันหน่อยได้ไหม อันนี้คืออะไรอ่ะ แผนผังเหรอ อ๋อกุญแจ ไม่ทันแล้วแหละ น้องม่ะเขือหยิบกุญแจไปแล้วอ่ะ พูดถึงบ้านเจนก็น่าอยู่เหมือนกันนะทุกคน ไดอารี่ของเจนอีกแล้วนะฮะ มีเรื่องอยากเล่านะฮะ วันนี้เนี่ย มีอีกหนึ่งวันนะฮะที่มีความสุขแบบสุดๆเลยแหละ เพราะในที่สุดเนี่ยเราทั้งคู่ก็ได้มีบ้าน เป็นของตัวเองด้วยจริงๆสักที จริงๆจะบอกว่าต้องเป็นบ้านของทีมแหละ เพราะทีมเนี่ยพยายามอย่างเต็มที่เลย เพื่อให้ได้บ้านหลังนี้มาด้วยน้ำพักน้ำแรงของทีมเอง แล้วก็เขียนข้างหลังนะฮะว่าทีมยังบอกเราด้วยแหละว่าบ้านหลังนี้ทีมให้เป็นของขวัญครบรอบการแต่งงาน1ปีของเราด้วย หวานใช่ไหม <laughs> คืออย่างนั้นแหละก็ต้องขอบคุณทีมจริงๆนะ ขอบคุณมากๆเลย และรักเธอเช่นกัน อ๋อ มีแฮชแท็กไหม ไม่มีนะฮะ ไม่มีแฮชแท็กนะฮะทุกคน ทำไมต้องขำด้วย ทำไมต้องขำ <laughs> ไม่มีเงา ตีไม่มีเงา อ้าว
พี่ติม
อะไร
เข้ามาทำไมเนี่ย
ทำอะไรอยู่
ก็นี่มันบ้าน
ดึกแล้ว
ของติม
เขียนไดอารี่อยู่
เฮ้ยขออ่านหน่อยดิ
ไม่เอาติมอ่ะนี่ของส่วนตัวนะออกไปเลยออกไปเลย
โอเคโอเค
<laughs> เอา
รีบมานอนแล้วกัน เฮ้ย นี่มันไดอารี่ของเจนนี่
For everything จะหาเมียใหม่ เอ้ย นี่มันไดอารี่ของเจนนี่ ปิดประตูหน่อยได้ไหม โอ้โห ยังใช้ปลั๊ก โห ปลั๊กรุ่นนี้อีกเหรอเนี่ย นี่นะฮะ เหมือนอาการเราจะแย่ลงเรื่อยๆ แล้วล่ะ มั้ง <laughs> เดี๋ยวก็เห็นมันเห็นนู่นเห็นนี่นะ ตาฝาดเอาหนักมากๆเลยแหละ น่าจะเราคิดไปว่ามีใครก็ไม่รู้นะฮะ อยู่ในบ้าน บางทีก็คิดว่ามีใครกำลังจ้องมองเราอยู่จากในบ้าน แถมยังรู้สึกแปลกๆนะฮะ กับบางสิ่งในห้องใต้บันไดอีกด้วย ให้ตายสิ ฉันจะเป็นเอาหนักมากแล้วนะยายเจน เธอควรดูแลตัวเองให้มากกว่านี้นะ เพื่อทีมซี แล้วก็แปลกเนาะ บ่นตัวเองในไดอารี่นี่แหละ ใช่สิบ้ามากเลยอะเจน จะว่าไปเนี่ย ติมก็ยังไม่กลับบ้านเลยอะ เที่ยวก็ไม่ได้เที่ยว จะไปไหนก็ไม่ได้ไปด้วยกัน เราคงต้องหาวันชวนติมไปทำบุญด้วยกันแล้วแหละ ไม่เชื่อหรอกว่าจะไปทำบุญนะ นี่แน่ ไปเถอะทุกคน อันนี้เราดูไปแล้วเนาะ วิธีอ่านง่ายๆแค่พูดบลาบลาบลา เอ้ย
เจน
เจน อะ <laughs> โอเคนะ เจนไม่ต้องกลับมาแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวติมดูแลบ้านให้เอง ไม่ได้ มันคือ quest เนาะ ไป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 เขาให้ไปช่วยก็ไป